หากคุณป้าได้ยินคลิปตัวนี้น้อยขอให้คุณป้าไปสู่สวงสวรรค์ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่ได้พบเจอเรื่องจริงที่น่าสะเทือนใจมาก แล้วก็อยากที่จะเอามาแบ่งปันพร้อมกับแง่คิดดีๆ ให้ทุกคนนะคะ น้อยเชื่อว่าเวลาที่เรานึกถึงความตายหรือว่าวางแผนว่าเออเวลาที่เราจะตายนาทีสุดท้ายที่มาถึงเนี่ยเราจะทำกันยังไง และน้อยก็เชื่อว่าทุกๆคนก็ต้องคิดว่าอยากที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่เรารักหรือครอบครัวของเราใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เดี๋ยวขอสงวนชื่อตัวละครชื่อจริงนิดนึงก็จะสมมุติตัวละครชื่อคุณลุงแจ๊คกับคุณป้าโรส ก็คุณลุงแจ๊คกับคุณป้าโรสก็เป็นคู่รักที่อยู่กินกันมาตั้งแต่หนุ่มสาวจนมาถึงระยะเวลา แปดสิบ กว่าปี ซึ่งเป็นระยะที่ยาวนานแล้วก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มาก คุณลุงกับคุณป้าก็มีลูกหลานเยอะแยะไปหมดเลย ทุกๆครั้งที่น้อยได้เจอคุณลุงกับคุณป้าเนี่ย คุณคุณลุงจะเป็นคนที่ยิ้มเก่งมากน้อยจะรับรู้ได้ถึงความมีเมตตาและก็ใจดีของคุณลุง ส่วนคุณป้าเนี่ยท่านก็เป็นผู้หญิงที่ไม่เคยปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลยนะ ท่านจะทรงผมของท่านนี่จะเนียบมาก แล้วก็เล็บนี่จะแดงตลอด ซึ่งเห็นแล้วประทับใจมากเลยว่าท่านอ่ะไม่ไม่ขี้เกียจที่จะดูแลตัวเอง หรือว่าปล่อยตัวของท่านเลย ก็ทั้งคู่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี คนแก่ที่ใจดีที่แบบใครๆเห็นก็ต้องรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ชอบ และแล้วความชราก็มาเยือนคุณลุงคุณป้า พร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บ ลูกๆทุกคนก็เลยตัดสินใจที่จะเอาย้ายคุณลุงไปอยู่ที่บ้านพักคนชราเพื่อที่จะให้มีการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ คุณป้ามีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เท่ากับคุณลุง คุณป้าเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา และแล้วคุณป้าก็ได้รับความโชคร้ายซ้ำสอง ท่านติดโรคโควิด ทันทีที่คุณป้าติดโรคโควิดทางบ้านพักคนชราได้ทำการย้ายคุณป้าออกไปอยู่อีกที่หนึ่งทันทีเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โรคนี้แพร่กระจายไปหาคนอื่นรวมถึงคุณลุงแจ็คด้วย ในวันสุดท้ายที่ทางโรงพยาบาลท่านเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตคุณป้าได้อีกแล้ว ทางโรงพยาบาลได้ทำการนัดลูกหลานทุกคนรวมถึงคุณลุงแจ็คให้มาวิดีโอคอลเพื่อที่จะล่ำลาคุณป้าเป็นครั้งสุดท้าย ทุกๆครั้งที่มีการตายเกิดขึ้นน้อยก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะหนีพ้น แต่ความตายของคุณป้าครั้งนี้ นอกจากที่จะสร้างความเจ็บปวดให้ทุกคนแล้ว ความเจ็บปวดในเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ป้าที่ท่านเสียชีวิต แต่ความเจ็บปวดในเรื่องนี้มันอยู่ที่คุณลุงแจ็ค เพราะว่าหนึ่ง คุณลุงแจ๊คไม่สามารถไปอยู่เคียงข้างคุณป้าหรือว่าจับมือหรือว่าหอมกอดท่านได้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่คุณป้าจะจากไป สอง ทางสถานที่ที่คุณลุงอยู่เขาไม่อนุญาตให้คนในออกคนนอกเข้าเขาเคร่งมากญาติพี่น้องไม่มีใครสามารถเข้าไปอยู่ปลอบใจหรือปลอบใจคุณลุงได้ทางการไม่อนุญาตให้ญาติพี่น้องเข้าไปเลยซึ่งน้อยคิดว่ามัน
ให้คุณลุงก็เป็นเรื่อง
น่าเศร้าและก็หดหู่มากที่คุณลุงต้องอยู่เพียงลำพังและพบเจอเรื่องแบบนี้เพียงลำพัง สาม คุณลุง ทำได้แค่นั่งมองคุณป้าในวิดีโอ ต่อหน้าต่อตา ทุกๆนาทีความตายมันย่างใกล้เข้ามาหาคุณป้าเยอะมากขึ้นคุณลุงทำอะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่ทุกที่คุณลุงทำให้ทุกคนเห็นและน้ำตาแตกคุณลุงจะพูดอยู่เดิมๆว่า ฉันไม่อยากให้เธอไปเลย อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม อยู่กับฉันก่อนได้ไหมอย่าทิ้งฉันไปเลยอยู่กับฉันก่อน คุณลุงพูดอยู่แบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าพร้อมกับกระดาษทิชชู่ในมือที่เช็ด น้ำตา ใบหน้าแล้วก็ดวงตาของคุณลุงเนี่ยแดงกล่ำไปหมดเลยซึ่งเห็นแล้วสะเทือนใจมากทุกคนนี่ ร้องไห้กันหมดเลย น้อย เห็นภาพนี้แล้วนะได้ หันไปจับมือครอบครัวกอดลูกกอดสามีรู้สึกขอบคุณยินดีที่ตัวเองได้มีโอกาสทำสิ่งนี้อยู่ เพราะคุณลุงแจ็คไม่มีโอกาสทำสิ่งเหล่านี้เลยแถมยังต้องเศร้าเสียใจเพียงลำพัง และในเวลาถัดมา มัจจุราชก็ได้มาพรากคุณป้าไปจากคุณลุงแจ็คและทุกๆคน และที่แย่ไปกว่านั้น โลกประเทศที่น้อยอยู่ ทางการเขาเคร่งมากเขาป้องกันที่จะไม่ให้โรคนี้มันแพร่ระบาดญาติพี่น้องไม่สามารถรับศพกลับมาฌาปนกิจศพหรือทำพิธีการใดๆได้ที่บ้านนอกจากโรงพยาบาลเขาจะเอาศพของเขาก็เอาศพของคุณป้าไปฝังดินรวมกับผู้ป่วยโควิดคนอื่นๆเพื่อที่จะไม่ให้โรคมันแพร่กระจาย เห็นไหมคะว่าเรื่องที่น้อยได้พบเจอเป็นเรื่องที่โหดร้ายสำหรับคุณลุงแจ็คกับครอบครัวมาก นอกจากที่คุณลุงจะไม่ได้ พูดหรือกอดคุณป้า ญาติพี่น้องทุกคนยังไม่สามารถไปอยู่เคียงข้างหรือปลอบใจคุณลุงได้ เรื่องนี้ทำให้น้อยเห็นข้อคิดดีๆมากน้อยหวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อคิดที่ดีๆจากเรื่องนี้ น้อยอยากให้เรื่องนี้ได้ข้อคิดที่ดี การบอกรักกันการทำสิ่งดีๆให้กันทุกๆครั้งที่จากลาเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้มีโอกาสกลับมาพูดคำว่าขอโทษหรือเราจะมีโอกาสกลับมาพูดว่าฉันรักคุณได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นขอให้การจากลาของ เราทุกครั้งที่เรา ต้อง ไปทำงานหรือต้อง อะไรก็ช่างหรือทะเลาะกันเนี้ย ก่อนจากลากันบอกรักกัน ตอนที่เรายังมีโอกาสยินดียินดีที่เรามีกันและกัน ค่ะ วันนี้คิดบวกสร้างพลังสร้างโลกน่าอยู่ด้วยความเคารพอย่างสูงขอให้คุณลุงแจ๊คกลับมายิ้มได้อีกครั้ง วันนี้คิดบวกลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ